สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับรายการ MotorTime กันอีกแล้วนะครับ กับ EP ที่ เราจะมารีวิวนะครับ รถ nmax ของเรานั่นเองนะครับ จะเป็นการรีวิวที่มาพูดให้ฟังด้วย แล้วก็มา อธิบายอะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการใช้งานนะครับสำหรับเจ้า nmax 2020 ของเรา แต่อันนี้เราในหัวข้อที่ว่าเราไปแต่งรถมากับร้าน RFRS Thailand นะครับกับชุด 60 มิลเกือบจะ full set จะเรียกว่า full set ไหม ก็ full set แหละ แต่ว่ามันยังมีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้เปลี่ยนยังใช้ของเดิมอยู่บ้างนะครับผม ก็ ไม่เสียเวลาเรามาพูดกันเลยดีกว่าว่า60 มิลเนี่ย ของเราเนี่ยทำอะไรบ้าง รถคันนี้นะครับทำอะไรไปบ้างนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือ nmax 2020 เนี่ยแหละ คันที่เป็นสีแดงนะครับ เราก็ใช้ไอ้เจ้าคันที่เป็นสีแดงนี่แหละไปทำนะครับ ตอนนั้นรถวิ่งได้ประมาณ 18,000 โลนะครับ ก็ทำกับร้านเขามาสักพักแล้วก็เปลี่ยนจาก 58 ใช่ไหมลูกเดิมมัน 58 เป็น 58 หัวนูน แล้วก็สักพักนึงก็มาเปลี่ยนเป็น 60 เราเปลี่ยน 60 ตอนประมาณ 18,000 โลนะฮะ ก็มีอะไรไปบ้าง อย่างแรกก็คือลูกสูบเสื้อสูบนะครับ แน่นอนเพราะว่าเราจะเปลี่ยนลูกสูบเป็น 60 มิลเราก็ต้องเปลี่ยนเสื้อสูบด้วย เสื้อสูบเนี่ยเราไม่ได้ทำการคว้านนะครับ เราทำการเปลี่ยนเสื้อเลย เสื้อจะเป็นเสื้อของที่ร้านพี่เขานะครับ RFRS เลยนะครับ แล้วก็ลูกสูบขนาด 60 มิล มีสลักเป็นสลักซิ่งด้วย ที่พี่มาวินเขาบอกว่าเป็นสลักซิ่งคือ ข้างนอกอ่ะมันจะบางนะครับแต่ตัวแกนไอ้ตรงกลางอ่ะตรงกลางของสลักอ่ะมันจะหนานะครับ เพื่อรองรับ แรง จากการจุดระเบิดอะไรเงี้ยนะ แต่ว่ามันทำเหมือนไล่เบาอ่ะทำให้มันเบาที่สุดที่จะเบาได้นะครับ แล้วก็ ฝาสูบเนี่ยเราต้องพูดก่อนว่าฝาสูบเนี่ยเดิมเลยนะ ฝาสูบนี่คือไม่ได้ยุ่งเลยนะครับ วาล์วเดิม สปริงวาล์วเดิม ทุกอย่างเดิมหมดเลย ฝาสูบคือไม่ได้ยุ่งเลย ตรงนี้ผมถึงได้บอกว่ามันไม่ได้เรียกว่า full set เพราะว่าฝามันใช้ฝาเดิมนะครับ หัวเทียนนะเปลี่ยนเป็นหัวเทียนของบริสนะครับ คอยหัวเทียนไม่ได้เปลี่ยนเป็นคอยหัวเทียนเดิมนะครับ สายก็สายหัวเทียนเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมนะฮะ แล้วก็อันนี้คือตัวเครื่องยนต์เนาะตัวเครื่องยนต์ แล้วก็มี ไปชุดข้าง ชุดข้างเราใช้ชุดชามหน้าชามหน้านะครับ ชุดคู่ชามหน้าเนี่ย เราใช้เป็นของพี่เขานะครับ ที่ร้าน RFRS รวมถึง เม็ดก็เป็นเม็ดที่เขาเซตให้ น่าจะมีเม็ดเดิม3เม็ด เม็ดอีกกี่กรัมอีกไม่แน่ใจอีก3เม็ดนะครับ สายพานก็ใช้สายพานเดิมนะครับ ไม่ได้ใช้สายพานแต่งอะไรนะครับ แล้วก็ สปริงคลัตช์หลังเนี่ย อันนี้เปลี่ยนเป็นของพี่เขานะครับ RFRS นะครับ ผ้าคลัตช์เป็นผ้าคลัตช์คาร์บอนนะครับ แต่ไอตัวสปริงเล็กไอสปริง3ตัวที่มันยึดไอตัวนั้นก็เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เป็นใช้สปริงเดิมนะครับ ของศูนย์นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก เดี๋ยวนึกก่อน กรองอากาศก็เป็นของเฮอริเคนนะครับ เป็นกรองอากาศเฮอริเคนนะ ลิ้นเร่งเราเปลี่ยนนะครับเป็นลิ้นเร่งขนาดผมจำขนาดไม่ได้ว่ากี่มิลนะแต่ว่าเปลี่ยนแหละสำหรับที่เขาเซ็ตมาสำหรับชุดนี้นะครับ อันนี้หลักๆเนาะมีถังน้ำมันเปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นเพราะว่าเราวิ่งงานเนาะอยากให้มันเติมได้เยอะๆคือบางทีมีถังใหญ่ก็ไม่ได้เติมเยอะอะไรผมก็เติมอยู่แค่วันละ100บางทีก็60บางทีก็70ถามว่ามีไว้ทำอะไร มีไว้ยามจำเป็นสมมุติว่าเราอยากรู้ว่า แบบเรารู้เขาเรียกว่าเรารู้ว่าเราจะเดินทางไกลแบบไปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ในช่วงที่จะออกทริปได้นะครับไม่ใช่ช่วงโควิดตอนนี้นะ ก็อัดน้ำมันไปให้มันเต็มๆเลยมันจะได้ไม่ต้องไปกินข้าวลิงไม่ต้องไปอะไรอย่างนี้ก็ดีครับก็ตอบโจทย์อีกโจทย์หนึ่ง ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ท่อไอเสีย ท่อไอเสียนี่เราเปลี่ยนเป็นของพี่ที่ร้าน RFRS เขานะครับแต่เป็นของรู้สึกจะเป็นของพี่โอเพชรบุรีมั้ง นะแต่ว่าเป็นสูตรของทางร้านคือ ทาง RFRS เนี่ยเขาสั่งพี่โอว่าขอสูตรนี้สูตรนี้อะไรนี้เขาเล่าให้ผมฟังมาอย่างนั้นนะแล้วก็คออันนี้เป็นคอพิเศษด้วยคือคอคนอื่นมันจะเป็นคอแบบ ตรงๆใช่ไหมของมันเป็นคอตัวแซดสวยนะครับสั่งทำพิเศษก็รอหลายเดือนอยู่รอเดือนนึงมั้งประมาณเดือนนึงได้นะครับ แล้วก็สปริงโชคหน้านะครับเปลี่ยนเป็นสปริงโชคหน้าเนี่ยเปลี่ยนของร้านพี่เขา นะฮะก็ไม่มีปัญหาอะไรดีครับใช้ดีเลยนะฮะ ตอนนี้สำหรับเขาเรียกอะไรนะ เพิ่มประสิทธิภาพแล้วกันนะครับ นี่คือชุดที่เอาไว้เพิ่มประสิทธิภาพของรถผมนะตอนนี้นะครับ ถามว่าทำแล้ววิ่ง top speed เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมไหม ก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้เพิ่มแบบว่า สมมตินะ อันนี้ผมสมมติของเดิมๆวิ่งได้100พอแต่งแล้ววิ่งได้150อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ มันเป็นแบบสมมตินะว่ารถเดิมๆวิ่งได้100พอเปลี่ยนชุดนี้อาจจะได้115ประมาณเนี้ยไม่เกินนั้น เฮ้ย เสียเงินเกือบ 20,000 ทำไมวิ่งได้แบบนี้เนี่ย ใช่ครับ top speed มันวิ่งได้น้อยจริงแต่คุณรู้ไหมฮะว่า0ถึง100เนี่ย ผมเป็นคน request จากพี่ที่ร้านบอกพี่ผมวิ่งงานแบบเนี้ยผมต้องการ torque หนักๆ torque เยอะๆเลย ไว้ฉีกออกตัวไว้อะไรอย่างนี้ นะครับพี่เขาก็เซตมาให้ถามว่าพี่เขาทำได้ไหมไอ้ที่วิ่ง top speed เยอะๆก็ทำได้ก็ไปบอกพี่เขาบอกพี่ผมต้องการเซตนี้เซตนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะผมว่ามันก็ดีนะตอนนี้วิ่งที่เอามารีวิวเนี่ยทำไมรู้ไหมเพราะตอนนี้ผมวิ่งไป 12,000 โลแล้ว ประมาณ 12,000 นะครับ เจออะไรผิดปกติไหม เรามาพูดให้ฟัง จะพูดยังไงดีผิดปกติไหมเรียกว่าไม่ผิดปกติดีกว่ามันก็ปกตินะครับรถทั่วไป มีเสียงดังกอกแกกกอกแกกกอกแกกไหม เอาว่าถ้าแบบว่าถ้ามีไหมมันก็มีนิดๆแต่มันไม่ได้มีถึงขั้นแบบว่าโอ้กัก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 อะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ มันคือเสียงชุดคลัตช์อ่ะคือถ้าเราถอดคลัตช์มาทำความสะอาดเอากระดาษทรายขัดอัดจระบีใหม่ใส่เข้าไปมันก็ใช้ได้เหมือนเดิมอะมันก็ไม่มีมันก็ไม่ดังอะไร ที่มันดังเพราะว่ามัน 5,000 โล 6,000 โลมันสกปรกแล้วผ้าขัดเราก็ต้องออกมาขัดแค่นั้นเองนะครับมันไม่ได้ดังแบบ อุ้ยดังเหมือนเด็กจะหักอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะฮะ แล้วก็ น้ำมันเครื่องหายไหมเพื่อนเพื่อนถามหลายคนมากเลยน้ำมันเครื่องหายไหมบางคน ไปทำตามผมมาแล้วบอกว่าน้ำมันเครื่องหายอะไรอย่างนี้ผมบอก เราพูดตรงนี้ให้ฟังก่อนเราขอพูดอย่างนี้ให้ฟังก่อนเดี๋ยวผมเอารูปให้ขึ้นให้ดูนะฮะ อันนี้คือรถผมวิ่งมาประมาณเท่าไหร่วะ 3,000 3,500 ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือระดับน้ำมันเครื่องที่อยู่ในเครื่องผมนะผมเอาขึ้นให้ดูอยู่นะครับ ถามว่ามันลดไปกว่าเดิมเยอะไหมผมว่ามันลงมาไม่เยอะเพราะว่าของเดิมมันอยู่ประมาณนี่แหละขึ้นเกือบตัวดีอันนี้มันยังลดลงมาหน่อยนึง ถามว่า ทำไมรถพี่ไม่เป็นทำไมรถผมเป็น เราไม่ได้โทษคนเราไม่ได้โทษทุกอย่างนะครับแต่ผมเล่าให้ฟังเฉยๆนะฮะ หนึ่งนะครับ ผมใช้น้ำมันเกรดสูงตั้งแต่ ประกอบเครื่องเลยผมย้ำกับพี่ที่ร้านบอกว่าพี่ budget ตรงเนี้ย มันแพงจริงแต่ผม request แบบเนี้ย ถามว่าผมใช้น้ำมันเครื่องตัวไหนตั้งแต่ ออกจากศูนย์ ก็คือเจ้าตัว 5W40 นะครับ กับ 5W50 ตัวนี้ผมใช้อยู่2ตัวนะฮะ ถามว่าลิตรละเท่าไหร่ ก็ตอนนี้รู้สึกพี่เขามีโปรอยู่750มั้งแต่ตอนนั้นมัน 1,200 นะครับ ถามว่าอ้าวแล้วทำไม พี่ทำมาแล้วผมว่าไอ้ตรงเนี้ยนี่คือปัจจัยหลักเลยคือน้ำมันเครื่องนะครับ เราไม่ได้บอกว่าน้ำมันเครื่อง แบรนด์อื่นๆไม่ดีนะ แต่รู้สึกว่าอันนี้ความรู้สึกจากที่เคยขับ Aerox นะครับ Aerox เขาเคยก็ทำที่ร้านพี่เขาเนี่ยแหละ ก็ตอนแรกๆใช้น้ำมันเครื่องพี่เขามันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะพอเรามาใช้บางแบรนด์อะไรเงี้ยมันก็เริ่มน้ำมันเครื่องหายเร็วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเอ๊ะทำไมน้ำมันเครื่องเราหายเร็วจังวะอะไรเงี้ยมันก็จะมีความรู้สึกแบบนั้น แต่พอกลับไปใช้ของเขามันก็ไม่หายเว้ยมันก็แปลกดีนะครับ แล้วน้ำมันเครื่องของพี่ที่ร้านเขาเนี่ย X-Line เนี่ยเอาไปใส่รถเดิมๆโอ้โหวิ่งยิ่งกว่าจรวดอีกผมบอกเลยวิ่งดีมากนะฮะ แบบว่าเขาคิดมาดีไม่ต้องพูดก่อน X-Line มันมี2ตัวนะถ้าคนดูจะมีตัวกลางใช่ไหมเขาเรียกตัวกลางหรือตัวเรียกไงดี มันจะมีตัว300กว่าบาทหรือ400กว่าบาทกับตัวที่ผมใช้เนี่ยคือตัวละ ราคาโปรมัน750ถ้าราคาเต็มมัน1,200มั้ง ไอตัวนี้แหละผมใช้แต่ไอตัว1,200เนี่ย รถผมน้ำมันเครื่องไม่หายเลย นะครับตอนใช้ 5W40 ผมก็ใจลุ้นๆตุ้มๆต่อมๆนะว่าเอ้ย มันจะหายไหมเพราะพี่มาวินบอกว่า ตัว 60 กำลังอัดของ nmax ตัวนี้กำลังอัดมันสูงมากนะฮะ แล้วก็มาลุ้นว่าเอ๊ะน้ำมันเครื่องมันจะหายไหม มันก็เนี่ยอยู่เหมือนในรูปผมเนี่ยแหละในรูปนี่คือ 5W50 นะแต่ว่า 5W40 มันก็อยู่ประมาณเนี้ยแต่ว่าน้ำมันเครื่องพี่เขาดีมากๆนะฮะสามารถทนกำลังอัดได้สูงมากเลย นะครับพอเรามาใช้ตัว 5W50 ยิ่งไม่มีปัญหาใหญ่เลยก็จะเห็นตามภาพเนี่ยที่ผมบอกนะครับแต่ทางร้านเขาก็ request ว่า มันควรเปลี่ยนทุก 4,000 โลเนาะไม่ควรลากเกินกว่านั้นแต่อันนี้เราพูดให้โม้ให้ฟังไว้แล้วกันว่าตอนที่เขาขับ Aerox นะครับชุด 60 ของร้านพี่เขาเหมือนกันเนี่ย แล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องเบอร์ 5W50 นะเอ้ยตอนนั้น 5W40 ผมลากไป 7,000 โลเลยนะ 7,000 8,000 โลวิ่ง LINE MAN เนี่ย น้ำมันเครื่องก็ไม่หายด้วยตอนที่ Aerox เนี่ยคือตัวซดน้ำมันเครื่องเลยนะ อันนี้ก็ไม่หายด้วยแล้วก็ยังคงประสิทธิภาพได้ดีมากๆแบบโอ้ยแปลกใจมากเลยว่าน้ำมันเครื่องเขาดีมากนะครับ อ่ะก็ไม่พูดกันและอีกอย่างหนึ่งนะฮะ การ run-in ของร้าน RFRS เนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแปลกและแตกต่าง <laughs> เราจะพูดยังไงดี เราว่า พี่ที่ร้านเขาอ่ะพี่ที่ร้านเขาพี่ๆ ที่เป็นคนคอยคิดอ่ะคือพี่มาวินเนี่ยเป็นคนคอยคิดเนี่ยเขาต้องการที่จะให้รถคันนี้รถที่ทำออกมาเนี่ยมันทนนะครับมันทนเพราะว่า ต้องการประหยัดงบในการซ่อมบำรุงหรือต่างๆผมคิดว่าทางร้านเขาคิดแนวนั้นนะ มันก็เลยทำให้การ run-in เนี่ยต้องค่อยๆ run-in ไปนะครับ ไม่เหมาะกับนิสัยคนไทยบางคนนะครับที่พอเอ้ยฉันทำลูก60มาแล้วขอลองหน่อยเซ จากหมดปองแต่วันแรก ไม่ต้องเอาคนใกล้คนไกลแค่เพื่อนๆผมเนี่ยแหละพัง <laughs> ไม่ได้ถึงขั้นพังก็เรียกว่ากินน้ำมันเครื่องควันมันจะไหลๆหน่อยตั้งแต่วันนั้นเหมือนมันยังไม่เข้าที่นะฮะ ดังนั้นอ่ะถ้าแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ทำตามผมแล้วก็ run-in ตามผมมาเลยเนี่ยนะ run-in แบบว่า ค่อยๆค่อยๆเปิดคันเร่งถ้าเดี๋ยวผมจะเอาคลิป insert ใส่ให้ดูเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยมันมีคลิปเกิดขึ้นให้ดูแหละ เดี๋ยวจะเป็นคลิปช่วงนั้นนะครับ เป็นคลิปช่วงที่ผมเปิดคันเร่งผมจะบอกก่อนอ่ะเดี๋ยวเราเอาคลิปตรงนั้นมาใส่เลยนะครับ ไอ้คลิปตัวเนี้ย นี่ฮะผมให้ดูว่าคันเร่งเนี่ยของ nmax คันที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันเปิดได้สุดเท่านี้ใช่ไหมฮะ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักนึงผมจะทำให้ดูเนี่ยมันก็คือคลิปที่ผมเปิดคันเร่งปิดคันเร่งให้ดูอยู่นะครับว่ามันเปิดได้เท่าไหนแล้วก็ปิดได้เท่าไหนนะครับ เนี่ย ก็ผมจะเปิดประมาณ ตามที่พี่มาวินเขาบอกนะก็คือประมาณ 5-10% ในช่วงระยะ300กิโลเมตรแรกนะครับ เราก็จะเปิดแค่ตรงเนี้ย แล้วก็ทำการเข้าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นะครับคุณคิดดูแล้วกันว่าลงทุนขนาดไหน น้ำมันเครื่องราคา 1,200 300กิโลเมตร ถ่ายทิ้งเลยแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่เสียตังค์อีกนะฮะแต่ถามว่ามันดีไหมก็เนี่ยผลที่ตามมาก็เห็นอยู่ว่ารถไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะตอนนี้กำลังอัดก็ยัง สุดๆนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากนะครับ แล้วก็ พอหลังจาก300กิโลเมตรมาถึง 1,000 กิโลเมตร ตรงเนี้ยก็จะเปิดคันเร่งได้มากขึ้นหน่อยจาก5ถึง 10% เป็น15ถึง30แล้วกันผมว่าประมาณเนี้ยประมาณ15ถึง 30% ประมาณนี้นะครับ ถามว่าเอ้า คุณกิตครับ ถ้าตอนเราทำรถมาใหม่ๆเนี่ย10ล้อมันจี้ตูดเราต้องบิดคันเร่งเลยเนี่ยเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะรอได้หรือเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ถ้าไม่บิดเราตายเรา ไม่ได้รถชน เกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ทำยังไง บิดครับ แต่คุณนึกไว้ในใจครับนี่คือคำที่พี่มาวินบอกผมนะ นับ1ถึง5นะครับบิดไปเลยครับหมดปอกบิดไปเลย1 2 3 4 5ปิดคันเร่งเลยนะครับ อันนี้ ถามว่า5วินาทีเราสามารถที่จะฉีกหนีอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ไหมผมก็คิดว่าได้เพราะกำลังเครื่องมันมหาศาลมากเลยนะฮะ ผมก็ทำแบบเนี้ย <laughs> ผมก็ทำแบบเนี้ยตลอดในช่วงรันอินนะฮะ0ถึง300กิโลเมตรแรกถามว่าเฮ้ยคนเรามันจะไม่มีโอกาสเร่งอย่างนั้นเลยมันต้องเร่งอยู่แล้วนะครับแต่แค่ เนี่ยนะครับ บิดเลยบิดปุ๊บ1 2 3 4 5ปล่อย แล้วก็ กลับมากอคันเร่งให้อยู่ใน 5-10% นั้นไปเรื่อยๆนะครับ นะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าบิดตลอดนะต้องเรียกว่าฉุกเฉินจริงๆถึงจะทำนะครับพอช่วง300ถึง 1,000 กิโลนะครับอันเนี้ยก็ใช้มาประมาณ 30% คันเร่งก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะหน่อย ผมบอกเลยผมวิ่งงานไลน์แมนเนี่ยความเร็วสูงสุดที่ผมวิ่งเนี่ยประมาณ100ถึง120เนี่ย 30% เนี่ยถึงแล้ว ถึงแน่นอนผมบอกเลยว่าถึงแน่นอน120เนี่ยต้องถึงแน่นอนเพราะกำลังเครื่องสูงมาก นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมพูดให้สรุปตอนท้ายฟังอีกทีว่าทำไมผมใช้คันเร่งประมาณแค่ 30% นะครับโอเค ต่อมาพอเราครบ 1,000 โล ร้าน RFRS เนี่ยจะมีระยะ run-in ระยะที่3ก็คือ 1,000 ถึง 1,600 นะฮะ พอ 1,000 แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ ไปเปลี่ยนอีกรอบนึงก็แล้วแต่เรา 1,600 จะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้อันนี้แล้วแต่แล้วนะแต่ว่าก็แล้วแต่เราเอาความชัวร์ไหมก็แล้วแต่นะครับ พอช่วง 1,000 ถึง 1,600เนี่ยจาก30เนี่ยก็ขึ้นมาเป็น50ประมาณ 50% ของคันเร่งได้แล้ว นะครับ มันก็เกิน limit ที่ผมใช้ในแต่ละวันแล้วมันก็เลยแบบว่าเหมือนปล่อยแล้วอ่ะมันเหมือนฟรีเหมือนฟรีสไตล์แล้วนะครับ ก็ไม่ได้อะไรแล้ว พอ 1,600ไปแล้วนะครับคราวนี้ก็บิดหมดปลอกได้เลยสบายหายห่วงนะครับก็เครื่องยนต์ก็จะไม่มีปัญหา แบบคันที่ผมขับอยู่นะฮะคันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ 12,000แล้วเนี่ย 12,000 โลแล้วเนี่ยคันเนี้ย นะจะ 13,000แล้วนะครับ อ่ะ ก็นี้ครับ ถามว่า run-in ของร้านพี่เขาสำคัญไหมผมบอกเลยว่าสำคัญนะครับให้ทำตามที่ผมบอกเนี่ย ถามว่าไม่ทำได้ไหม ผมว่าเสี่ยงถ้าไม่ทำตามพี่เขามันเสี่ยงนะครับ ผมไม่รู้ว่ามีร้านไหนที่ทำแบบไม่ต้อง run-in ได้ไหมอ่ะก็ถ้าใครเพื่อนคนไหนแบบว่าอยากได้อย่างนั้นก็อันนี้ผมก็ไม่ได้ขัดไม่ได้อะไรเพราะว่าผมทำกับร้านพี่เขาผมชอบสไตล์นี้ผมก็ทำได้ผมก็อยู่กับร้านพี่เขาแล้วมันก็ออกมาดี นะครับ ไม่ได้ แย่อะไรทุกวันนี้วิ่งก็วิ่งเร็วมากออกตัวไฟแดงนี่ถ้าจะพุ่งคันแรกของไฟแดงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเซ็ตรถมาเพื่อให้ต้นมันเยอะมากๆเพราะว่าผมก็ตัวหนักด้วยนะครับ เพื่อนที่มาขับตัวเบาๆอ่ะเพื่อนที่น้ำหนักสัก60-70 โลมาขับรถผมนี่เหินเลยนะ ผมบอกเลยผมบอกหน้ายกเลยนะ แล้วก็ ตอนรถคันนี้มันอยู่ที่ร้านเนี่ยมันก็เคยมีคนเอาไปแบบว่าบิดกระแทกทีแล้วล้อลอยเลยนะครับบางคนหลังนี่ขูดถนนเลย นะ ถ้าใครสังเกตรถผมเวลาตอนผมเดินถ่ายรอบคันจะเห็นว่าบางคนหลังมันมีคนรูดครูดอยู่ <laughs> มันมีคนเอาไปยกเล่นนะฮะไม่ได้ยกเล่นหรอกเขาเล่นนะไปเปิดคันเร่งดูแล้วมันลอยเลยนะครับ อ่ะก็ประมาณนั้นฮะ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับชุด 60 เกือบ full system นะครับเกือบ full system ของร้าน RFRS นะฮะ ส่วนเพื่อน รีวิวที่ดีใช่ไหมฮะต้องมีราคาใช่ไหม มันพูดยากเพราะว่า ผมแต่งอะไรหลายๆอย่างเพิ่มเติมเข้าไปด้วยแบบว่าท่ออากาศท่ออะไรพวกนี้ใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบว่า ไม่มีมาอยู่แล้วแบบมีท่อไอเสียอยู่แล้วมีท่อไอดีอยู่แล้วมีลิ้นเร่งอยู่แล้วอยากทำนี้อ่ะมันก็อาจจะถูกหน่อยไม่เกิน 6-7 พัน แต่ถ้าจะทำร้านพี่เขาให้แบบรถผมเลยเนี่ยผมบอกเลยว่าเตรียมไปสัก 20,000 ดีกว่า 20,000 นะมีทอนกลับบ้าน หนำๆอ่ะ น่าจะมี 1,000-2,000 อ่ะนะถ้าจะเอาเซตแบบรถผมเลยนะ ก็เตรียมไปประมาณ 20,000 อ่ะยังไงมีทอนกลับแน่นอนไม่ดีไม่ดีไม่ถึงด้วยแค่หมื่นกว่าหมื่นไม่ถึงหมื่นกลางๆอ่ะ 15,000 ประมาณนั้น แล้วแต่นะครับลองไปดูแล้วกันเพราะว่าราคาผมก็ไม่มั่นใจว่าตอนนี้ราคามันขึ้นมันลงไหมนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า nmax 2020 ที่ผมขับใช้วิ่งงาน ส่งทหารไลน์แมนอยู่นะครับ ก็เอามารีวิวให้ฟังว่าพอเอาไปแต่งกับที่ร้าน RFRS Thailand แล้วเป็นยังไงนะครับ แล้วก็หลักการ run-in นะครับเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอารูป insert ตับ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 เอาวิดีโอขึ้นให้ดู ก็คงขึ้นให้ดูได้แล้วในคลิปนะครับ เพราะว่านี่ผมอัด แยกออกมาอีกทีนึง โอเคนะครับ มีอะไรก็สงสัยก็สอบถามได้ในเม้นต์นะครับ ถ้าไหนผมรู้เดี๋ยวผมตอบให้ ถ้าไหนไม่รู้ ผมก็อาจจะ บอกพี่ครับรบกวนทักไปถาม RFRS Thailand เอาแล้วกันนะครับ เอาชัวร์นะครับเอาชัวร์ดีกว่า บางทีผมก็ไม่รู้ไง ไม่รู้แล้วเราตอบแบบมั่วๆไปมันก็ไม่ดีใช่ไหมฮะ แล้วก็พี่ไปถามพี่ที่ร้านเขาเลยดีกว่า เอามั่นใจสุดนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปคนจะฟังเนี่ยอาจจะน่าเบื่อนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยครับสำหรับช่อง Natthakit Biker นะครับ รายการ MotorTime นะครับสำหรับ EP นี้นะฮะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะเผื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาปุ๊บก็จะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆทุกท่านนะครับ โอเค จากกันไปก่อนครับวันนี้ครับ สวัสดีครับ